จิตตานุปัสสนานะ เวลาเขาพิจารณาอาการของจิตหรือพฤติกรรมของจิตเนี่ยเขาพิจารณายังไง นะเดี๋ยวเราสวดกัน ที่บอกดูจิตดูจิตเห็นจิตเห็นจิตมันเห็นอะไรยังไงนะ กทัญจะภิกขเวภิกขุจิตเตจิตตานุปัสสิวิหรติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุตามเห็นจิตในจิตตามความเป็นจริงอยู่อย่างไรเล่าอิทภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้สราคังวาจิตตังสรา จิตตันติปชานาติ จิตมีความกำหนัดยินดีก็รู้ชัดว่าจิตมีความกำหนัดยินดี วิตราคังวาจิตตังวิตราคังจิตตันติปชานาติหรือจิตปราศจาก ก็รู้ชัดว่าจิตปราศจาก ยินดีสโทสังวาจิตสโทสังจิตตันติปชานาติ จิตมีความโกรธก็รู้ชัด จิตมีความโกรธวิตโทสังวาจิตตังวิตโทสังจิต ติปชานาติหรือจิตปราศจากความโกรธ จิตปราศจากความโกรธสโมหังวาจิตตังสโมหังจิตตันติปชานาติจิตมีความหลงก็รู้ชัด จิตมีความหลงวิตโมหังวาจิตตโมหังจิตตันติปชานาติ หรือจิตปราศจากความหลง ชัดว่าจิตปราศจากความหลงสังขิตังวาจิตตังสังขิต จิตตันติปชานาติ จิตหดหู่เสื่องซึมก็รู้ชัด จิตหดหู่เสื่องซึมทิขิตังวาจิตตังวิขิตังจิตตันติปชานา จิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้ง มหาคตังวาจิตตังมหาคตังจิตตันติปชานาติจิตเป็นฌานก็รู้ชัดว่าจิตเป็นฌานอมหาคตังวาจิต อมหาคตังจิตตันติปชานา จิตไม่เป็นฌานก็รู้ชัดว่าจิตไม่เป็นฌานสอุตรังวาจิตตังสอุตรังจิตตันติปชานาติจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า รังวาจิตตังอนุตตรังจิตตันติปชานาติ หรือจิตไม่มีจิตอื่นยิ่ง จิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าสมาหิตังวาจิตตังสมาหิตังจิตตันติปชานา จิตตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมั่นอสมาหิตังวาจิตอสมาหิตังจิตตันติปชานา หรือจิตไม่ตั้งมั่นก็รู้ชัด จิตไม่ตั้งมั่นวิโมตังวาจิตตังวิโมตัง ติปชานาติจิตหลุดพ้นก็รู้ชัดว่าจิตหลุดพ้นอวิโมตังวาจิตตังอวิโมตังจิตตันติปชานา หรือจิตไม่หลุดพ้นก็รู้ชัด จิตไม่หลุดพ้นอิติดังพรรณนามาชนีอาชาตังวาจิตเตจิตตานุปัสสิวิหรติ ภิกษุย่อมตามเห็นจิตในจิตตามความเป็นจริงภายในของตนบ้างพหิทาวาจิตเตจิตตานุปัส ย่อมตามเห็นจิตในจิตตามความเป็นจริงภายนอกของผู้อื่นบ้างอาชาตพหิทาวาจิตเตจิตตานุปัสสิวิหรติ ย่อมตามเห็นจิตในจิตตามความเป็นจริงทั้งภายในของตนและภายนอกของผู้อื่นบ้าง สมุทัยธรรมานุปัส จิตตสมิงวิหรติ ยอมตามเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในจิตบ้างวายธรรมานุปัสสีวาจิตตสมิงวิหรติยอมตามเห็นธรรมคือความเสื่อมไปในจิตบ้างสมุทัยวยธรรมานุปัสสีวาจิตตสมิงวิหรติยอมตามเห็นธรรมคือทั้งความเกิดขึ้นและความ ในจิตบ้างอาทิจิตตันติวาปนาสสติปัจจุปันติตาโหติยาวะเทวยานามัน ปฏิสติมาตายาอีกอย่างหนึ่งสติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ จิตมีอยู่ก็เพียงอาศัยเจริญปัญญาเจริญสติเท่านั้นอนิสิโตจะวิหรตินะจะกินจิโลเกอุปาทิยติ ไม่อิงอาศัยแล้วและไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยเอวังโคภิกขเวภิกขุจิตเตจิตตานุปัสสีวิหรติดูก่อนภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าตามเห็นจิตใน ตามความเป็นจริงอยู่เนืองเนือง นะมีทั้งหมด16ประการ16ข้อด้วยกันนะสำหรับ นะการพิจารณาดูอาการของจิตนะอันนี้เรา ไม่ได้เห็นตัวจิตจริงๆนะเห็นอาการของมัน นะ ในเวลาแปลออกศัพท์ทั้งหมดนะ ถ้าเราไปดูในที่เขาแปลในพระไตรปิฎกก็จะแปลว่าจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะจิตมีโทสะเนี่ยบางคนก็จะสงสัยเลยราคะอันคืออะไร ทีนี้พอเราแปลออกศัพท์อย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาอีกเช่นจิตมีโทสะ นะโทสะมันแปลได้ที่อย่างนั้นแปลได้มันแปลว่าการประทุษร้าย อารมณ์นะเป็นอย่างนั้นนะแต่เอาแปลตรงศัพท์จริงแต่คนก็จะไม่รู้เรื่องอีกก็เลยแปลตรงๆว่าจิตมีความโกรธ แต่จริงคำว่าโทสะไม่ได้แปลว่าโกรธอย่างเดียวกลัวกลุ้มใจเสียใจน้อยใจอะไรเงี้ยหงุดหงิด รำคาญเนี่ยแปลว่าโทสะได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็อธิบายเพิ่มเติมไว้ประมาณนี้ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าจิตมันยินดีในอะไรสักอย่างหนึ่งแปลว่าขณะนั้นนะจิตมีราคะอยู่ นะ คำว่ายินดีหรือพอใจคืออะไรคือติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ไม่พ้นจากอารมณ์ทั้ง6นี้นะอันนี้จับเป็นหลักไว้เลยเวลาเราศึกษาธรรมะนะ แต่ว่าถ้าพูดโดย บัญญัติก็จะบอกว่าชอบผู้ชายคนนี้ชอบผู้หญิงคนนั้นชอบอาหารอร่อย ชอบแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้อันนั้นก็คือว่าโดยสมมุติบัญญัติ แต่ถ้าว่าโดยปรมัตถสัจจะความจริงแท้ๆแล้วก็ไม่พ้นจากรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมอารมณ์นี้ทั้งหมดนะฮะ จิตมีราคะหรือไม่มีราคะให้สังเกตดู จิตมีโทสะมันขุ่นมัวไหมจิตในขณะนั้นหรือจิตมันผ่องใสดีนะ จิตมีความหลงอยู่ไหมคือไม่รู้อารมณ์อะไรเลยนะเพลิด นะจะบอกเพลินก็ไม่ใช่เพลินก็จะกลายเป็นเรื่องของราคะอีกนะจิตมันโง่ในขณะนั้นนะแต่ว่าจิตมันหลงอยู่นี่จัดเป็นคู่ๆไปอย่างนี้ แล้วจิตเสื่องซึมเหงาหงอยไหมหดหู่ นะหรือจิตมันฟุ้งซ่านหลุดไปไหนก็ไม่รู้นะมันจมอยู่ข้างในหรือมันลอยไปข้างนอกนะให้ไปสังเกต จิตเป็นฌานหรือไม่เป็นฌานนะเป็นฌานคือจิต นะตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ของฌานและวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา นะแต่นี้พออีกกลุ่มนึงก็เป็น นะ จิตมันเป็นจิตที่จะมีจิตอื่นยิ่งกว่าหรือเปล่านะคำว่ามีจิตอื่นยิ่งกว่า นะก็ได้แก่ จิตที่เป็นกามาวจระนะคือจิตที่เป็นกุศลทั่วไปหรืออกุศลทั่วไปนี่แหละนะเพราะว่ามีจิตที่มันสูงกว่านั้นอยู่หรือถ้าไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าคือจิตที่เป็นรูปฌานอรูปฌาน นะ งั้นถ้าจิตมันเป็นฌานอยู่ก็แปลว่าจิตขณะนั้นไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าอันนี้ไม่ได้กล่าวถึงโลกุตระจิตนะเฉพาะเรื่องของรูปฌานอรูปฌานนะ จิตตั้งมั่นหรือไม่ตั้งมั่นนะคือจิตเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธินะ concentrate หรือเปล่า นะแล้วก็สุดท้ายคืออันนี้โลกุตระจิตละนะคู่สุดท้ายคือข้อที่15 16ก็คือ จิตหลุดพ้นหรือจิตไม่หลุดพ้น หลุดพ้นจากอะไรแล้วก็หลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายหลุดพ้นจากขันธ์ห้าทั้งหลายนะ อันนี้เป็นโลกุตระจิตนะ ก็ใช้วิธีการพิจารณาอย่างเดียวกันว่า เห็นจิตในจิตนะถ้าเราไปดูในภาษาอังกฤษท่านก็คงไม่รู้จะแปลยังไงเหมือนกัน นะท่านก็เลยใช้ คำว่าใน his mind นะคือจิตของตัวเองนะ เห็นให้พิจารณาดูจิตของตัวเอง contemplate his mind เนี่ยนะตามความเป็นจริง นะภายในของตัวเองแล้วก็หรือจิตของคนอื่นคือภายนอกนะที่คำว่าภายในภายนอก นะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่แปลเป็นภาษาไทยคือเอาความหมายที่มีอยู่ในอรรถกถาที่ท่านอธิบายไว้นะซึ่งในภาษาอังกฤษเองในหลายสำนวนท่านก็เอามาจากความหมายจากอรรถกถานั่นแหละเอามาอธิบายไว้อย่างนี้นะ นะเห็นความเกิดความดับของ อาการของจิตที่มันกำลังเกิดขึ้นที่ใช้คำว่าย่อมตามเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในจิตบ้างย่อมตามเห็นธรรมคือความเสื่อมไปในจิตบ้างคือเห็นความเกิดความดับ นะของอารมณ์พวกนั้นน่ะของราคะมั่งโทสะมั่งโมหะมั่งเสื่องซึมมั่งฟุ้งซ่านมั่งอะไรพวกนี้มันก็ไม่เที่ยงนะเกิดขึ้นมันก็ดับไปหรือแม้กระทั่งจิตที่เป็นฌานจิตที่เป็นสมาธิเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป นะเห็นเพื่ออะไร ก็เห็นเพื่อให้สติกับปัญญาทำงานอย่างที่อธิบายหลายร้อยครั้งแล้วนะ พอเห็นอย่างนี้แล้วสติสัมปชัญญะทำงานอยู่นะตัณหาและทิฏฐิซึ่งเป็นเจตสิกฝ่ายอกุศลก็ ครอบงำไม่ได้นะยึดนะจิตก็เลยไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกในที่นี้คือไม่ยึดถือตัวจิตนะหรือไม่ยึดถืออาการของจิตว่ามันเป็นตัวเราของเราขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น นะในขณะนั้นเองเนี่ยจึงชื่อว่ากำลัง เจริญจิตตานุปัสสนาหรือตามเห็นจิตในจิตหรือพิจารณาเห็นจิตในจิต กำหนดรู้จิตในจิตแล้วแต่จะเรียกนะแล้วแต่จะแปลไปนะตามความเป็นจริงอยู่เนืองๆนะอันนี้คือความหมายนะ จิตตาจบแค่นี้นะทีนี้ก็เรื่องของธรรมานุปัสสนาแล้วหัวข้อยาวมากธรรมานี่นะสวดสักบทหนึ่งนี่วรบัพพะกทันจะภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสิวิหรติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุตามเห็นธรรมในธรรมตามความเป็น อยู่เนืองเนืองอย่างไรเล่าอินทภิกขเวภิกขุ ภิกษุในธรรมวินัย ธัมเมสุธัมมานุปัสสิวิหรติปัญจสุนีวรเนสุตามเห็นธรรมในธรรมตามความเป็น คือนิวรณ์ห้าอยู่เนืองเนืองกทัญจะภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัมมานุปัสสิวิหรติปัญจสุนีวรเนสุ ภิกษุตามเห็นธรรมในธรรมตามความ คือนิวรณ์ห้าอยู่เนืองเนืองอย่างไรเล่าอินทภิกขเวภิกขุ สันตังวาอัจฉตังกามัจฉันทังพยาปาทังทินามิทังอุทาจกุกุจังวิจิกิจจังอาทิ เมื่อความพอใจใน ความคิดร้ายความหดหู่เสื่องซึมความฟุ้งซ่านรำคาญใจ หรือความลังเลสงสัยมีอยู่ภายในจิตเมอัจฉตังกามาฉันโทพยาปาโททินมิต อุทธัจจกุกุจังวิจิกิจฉาติปชานาติย่อมรู้ชัดว่าความพอใจในกามความคิด ความหดหู่เสื่องซึมความฟุ้งซ่านรำคาญ หรือความลังเลสงสัยมีอยู่ภายในจิตของเราอสันตังวาอัจฉตังกามาฉันทังพยาปา ทินามิทังอุทธัจจกุกุจังวิจิกิจฉังนัตถิ หรือเมื่อความพอใจในกามความคิดร้ายความหดหู่เสื่องซึม หรือความลังเลสงสัยไม่มีอยู่ภายในจิตเมอาชาตังกามาฉันโทพยาปาโททินามิน อุทธาจกุกุจังวิจิกิจฉาติปชานาติ ย่อมรู้ชัดว่าความพอใจ ความคิดร้ายความหดหู่เสื่องซึมความฟุ้งซ่านรำหรือความลังเลสงสัยไม่มีอยู่ภายในจิตของเรายะถาจานุปันนาสกามาฉันทาสพยาปาทาสถินามิทาสอุทธาจกุ จัสวิจิกิจฉายาอุปาโทโหติตัญจะปชานา อันหนึ่งความพอใจในกามความคิดร้าย ความฟุ้งซ่านรำคาญใจหรือความลังเลสงสัยที่ยังไม่ จะเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วยยะถาจะอุปานาสกามาฉันทาสพยาปาทาสถินามิทาสอุทธาจกุกุจาสวิจิกิจฉายปหา โหติตัญจะปชานา ความพอใจในกาม หดหู่เสื่องซึมความฟุ้งซ่านรำคาญใจ หรือความลังเลสงสัยที่เกิดขึ้นแล้วจะละเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วยยะถาจะปะหินาสกามาฉันทาสพยาปาทาสทินามิทาสอุทาจกุกุจาสวิจิกิจฉายะอายต อนุปาโทโหติตันจะปชานาน ความพอใจในกามความคิดร้ายความหดหู่เสื่องซึมความฟุ้งซ่านรำหรือความลังเลสงสัยที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปด้วยประการใดย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วยเอวัมภิโคภิกขเวภิกขุธัมเมสุธัม วิหรติปัญจสุนีวรเนโส ดูก่อนภิกษุทั้ง แม้อย่างนี้แล ภิกษุชื่อว่าตามเห็นธรรมในธรรมตามความเป็นจริงคือนิวรณ์ห้าอยู่เนืองเนือง นะ เอามารวมกันนะก็เลยดูมันยาวไปหน่อย เพราะว่าในพระไตรปิฎกท่านก็จะยกมากามฉันทะมาเดียวที่เหลือก็ นะย่อเอาไว้แค่นั้นเองนะแต่ว่าอยากจะให้เห็นศัพท์ทั้งหมด นะก็เลยเอามาใส่ไว้ปัญหาคือศัพท์ทั้งหมดภาษาบาลีเนี่ยมันมีเพศนะ มี ปุงลิงมีถีลิงมีนปุงสกลิงเนี่ยเพศชายเพศหญิงไม่ใช่ทั้งเพศชายไม่ใช่เพศหญิงนะปวดหัวเรื่องศัพท์พวกนี้มากต้องมานั่งขุดค้นว่าตกลงอย่างเช่นว่าวิจิกิจฉายถ้ามันไม่เป็นวิจิกิจฉัตสะเหมือนคนตัวอื่นเขาทำไมเป็นวิจิกิจฉายะเงี้ยนะเพราะนี่มันเป็นอิทธิลิง ความสงสัยนี่เป็นเพศหญิงนะ <laughs> ผู้หญิงนี่ขี้สงสัยมันเถอะ นะอันนี้วารณะบัพพะนะก็คือหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องกั้นความดีทั้งหลายคือนิวรณ์ นะให้พิจารณาไงเวลามีความชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยเกิดขึ้นนะกามฉันทะพยาบาททินมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาเกิดขึ้น ทำยังไงหนึ่งอย่างแรกก็คือ นะ ให้รู้ นะ ให้รู้ชัดว่ามันกำลังมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเหล่านี้นะมันไม่ได้เกิดพร้อมกัน5ตัวนะเกิดทีละตัวนะสลับกันไปสลับกันมาตัวนิวรณ์เนี่ยนะตอนนี้มันมีอยู่นะรู้ชัดอยู่แล้วอย่างที่สองคือเมื่อ ให้รู้ว่าขณะนี้ มีหรือไม่มีเนี่ยข้อ1กับข้อ2อธิบายไว้อย่างนั้นส่วนข้อ3ก็คือ แล้วไอ้ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราเจอสักรอบ2รอบทีนี้เราจะเริ่มรู้ทันมันละเห็นมันแล้วว่าอ๋อมันมีเหตุอย่างนี้มันถึงจะเกิดส่วนมากก็นำมาด้วยความคิดก่อนนะงั้นไปสังเกตดูนะพอมีความคิดเกิดขึ้นกามฉันทะก็เกิดหรือพยาปาทะเกิดเงี้ยนะ หรือจิตหดหู่เสื่องซึมเงี้ยนะ มักจะนำมาด้วยความคิดนั่นแหละก่อนให้ไปสังเกตดู นะแล้วก็มันจะละได้ยังไงแล้วมันจะดับไปด้วยได้อย่างจะดับไปด้วยประการใดอะไรเงี้ย หรือตอนนี้ละได้แล้วหรือยังอะไรให้ไปสังเกตดูอาการนะถึงบอกว่าอย่าไปดูอยู่เฉยๆไม่แค่รู้แล้วแค่รู้เฉยๆนะให้เห็นรายละเอียดของเขาด้วยนะปัญญาถึงจะทำงาน เอาละพอแล้วไปเมตตากัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความกายทุกข์ใจเลย จงเป็น สุขีอัตตานังปริหารันตุ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด กพะ วันทามิพุทธังสัพพเมโท คัมมัทธเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโท คัมมัทธเมพันเต วันทา คัมมัทธเมพันเต วันทา ราเมภัตสีมายังโพธิรวง เจนติยังสัพพเมโท คัมมัทธเมพันเตวันทา โลกนา โทสังอนาคตังเมโท ปัจจุปันนังเมโทสังขมัทธเมพัน สาธุสาธุอนุโมทามิ